สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยสามตัวบนฮานอยนะครับ สูตรนี้ก็ น่าจะถูกสองงวดซ้อนนะครับ อาจจะเกินสองงวดก็เป็นได้นะครับ วันนี้เราก็นำเสนอย้อนหลังให้ชมแค่สองงวดนะครับ ก็สูตรนี้วิธีคิดง่ายๆนะครับนำสามตัวบนงวดที่แล้วนะครับ นำหลักร้อยมาบวกสามครับนำหลักสิบมาบวกสี่ครับนำ หลักหน่วยมาบวก แปดนะครับ แล้วก็คูณ ด้วยสามนะครับ จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดสี่เลขนะครับ งวดวันที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดนะครับ ที่ผ่านมา ก็จะได้เลขสองสาม สองสองนะครับ ก็จะเป็นเลขสองที่ซ้ำนะครับ ที่วงกลมไว้นะครับส่วน ก็เป็นที่แน่นอนว่าเลขไหนซ้ำก็จะมาแน่นอนนะครับ แต่ก็มาทั้งหมดเลยนะครับที่ เป็นผลลัพธ์ทั้งสี่เลขนะครับ ก็เลขที่ออกคือสามสองสามนะครับ ก็งวดวันที่สิบสองเดือนเจ็ดสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ หลักร้อยบวกสามก็ได้หกนะครับ หลักสิบบวกสี่ได้หกนะครับ หลักหน่วยบวกแปดได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ หลักหน่วยคูณสามก็ได้เก้านะครับ เลขที่ออกคือหกหนึ่งเก้านะครับ ก็ ถูกมาทั้งสามตัวเลยนะครับ เป็นสามตัวบนนะครับ แต่งวดที่แล้วก็จะ ไม่ได้ถูกทั้งสามตัวนะ ก็จะถูกแค่ สองตัวนะครับ สองตัวเป็นสองตัวบน ใช่ไหม ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรหวยฮานอยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นปกติ น่าจะเป็นฮานอยปกตินะครับ ที่นำ สถิติย้อนหลังมาคิดนะครับ เราก็มาคิด งวดวันนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าออกหรือยังนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ ก็จะนำเสนอเฉยๆนะครับ ก็หลักร้อยนะครับ มาบวกสามก็ได้เก้านะครับ หลักสิบมาบวกสี่ก็ได้ห้านะครับ หลักหน่วยมาบวกแปดก็ได้เจ็ดนะครับ หลักหน่วยมาคูณสามอีกก็ได้เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเลขเจ็ดที่ซ้ำกันน่าเลขเจ็ดน่าจะมาแน่นอนนะครับ รวมทั้งหมดสาม ผลลัพธ์นะครับ ก็จะเป็นเก้าห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็ตัดเหลือแค่เก้าห้าเจ็ดนะครับ ก็ไปกลับเลขกันเองนะครับ ก็อาจจะถูกสามตัวบนฮานอยก็เป็นได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าออกหรือยังโพสต์ตอนนี้ทันหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครที่ได้มาดูคลิปนี้อยู่ประเทศ ฮานอย ก็ขอให้โชคดีนะครับ ถูกหวยรวยทรัพย์ปลดหนี้กันทุกคนครับ ส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ประเทศฮานอย ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมจบนะครับ สวัสดีครับ